ถ่ายคลิปอาหารไว้มั่วๆนะครับ ตอนถ่ายเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะ แค่ถ่ายเก็บไว้เฉยๆนะครับ จะตัดต่อยังไงให้มันดูดี เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกนะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดเลยนะ ผมจะเลือกทุกตัวเลยนะ 1 ตัว 2 ตัว 3 4 5 6 7 8 9 10เลือกนี้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลยครับทั้ง 10 ตัวนะครับ อ้าว คลิปเป็นแนวนอนเฉย ทำให้เป็นแนวตั้งนะ อยากได้แนวตั้งเลื่อนมาที่เครื่องมืออัตราภาพครับ อัตราส่วนภาพนะ มาที่9:16 คลิกถูกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วทำคลิปให้เป็นแนวตั้งนะครับ จิ้มที่คลิปก่อนนะ แล้วก็เลื่อนหาเครื่องมือตัวแปลงเจอไหม คำว่าแปลงมีไหม ดัดแปลงนะ ไม่ใช่ครอปนะครับ เดินหาหน่อย นี่ฮะ การแปลงจึงเข้าไปครับ หมุนครับ เรียบร้อยนะครับ 1 ตัวนะครับ เลื่อนไปอีกสิ ไอตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะ ต้องมาแปลงเหมือนกันครับ นี่ เป็นแนวนอนนะ ตอนถ่ายเราเป็นแนวตั้งนะ แต่ว่าพอเอามาเข้าในแอปมันก็เป็นแนวนอนเฉย เดี๋ยวดูนิดนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ถูกแนวแล้ว อันนี้ถูกแล้วนะครับ ขอปรับแนวคลิปก่อนนะ ก่อนอื่นขอปรับแนวคลิปนะครับ ปึ๊บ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  จะเห็นว่าเราถ่ายมาหลายมุมมากเลยนะ อันนี้ปิดท้ายถูกแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวคิดกันนะครับ แนวคิดของผมเป็นแบบนี้นะครับ เราจะสตาร์ทด้วยเนี่ยครับ เป็น โต๊ะอาหารแบบนี้ ให้เห็นโต๊ะอาหารนะ ผมจะขยับตัวหน้าออกมานิดนึงนะ ตอนที่เรากดสตาร์ทนะครับ พลิกภาพออกนะ กล้องโทรศัพท์เราจะสั่นไหวนิดนึง ก็เลยต้องตัดส่วนหน้าอีกนิดนึงนะครับ ตัวท้ายอันนิดเดียวพอ ประมาณนี้ นะ หดมาเลยก็ได้ครับ ดูซิกี่วิ 3.1 วิ มากไปครับ มากไป เอาสัก 2 วิแล้วกันนะ คลิปละ 2 วินะ ให้มันเท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณ2กว่าๆ 2.5 ก็แล้วกัน 2 จุดกว่าๆนะ ลองดูครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ มันนิ่งเกินไปครับ นิ่งเกินไป โอ้ ผมขอปิดเสียงก่อนนะ ปิดเสียงคลิปนี้ก่อน เพราะว่าตอนถ่ายเสียงรบกวนเยอะฮะ เป็นเสียงเขาเปิดเพลงอะครับ พอ เราจะเอามาโพสต์มันจะไม่ได้นะ มันมีติดเสียงเพลง เดี๋ยวเราใส่ทีหลังเอานะครับ มันนิ่งไปนิดนึงครับ ทำให้มันขยับนะ จิ้มที่คลิปนะครับ จิ้ม keyframe 1 ครั้งครับ ผมจะค่อยๆซูมเข้าไปครับ แล้วก็ค่อยๆซูมเข้าไปอย่างนี้ ประมาณนี้พอนะครับ นี่ครับ ปื๊ด 1 ครั้งครับ ปึ๊บ ดู1 แพนจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา อันไหนสวยกว่ากัน นี่นะ ถ่ายมาหลายหลายช็อตครับ 1 2 1 2 เฮ้ยอันนี้สวยสุด ลบอันนี้ทิ้งไปเลยครับ ตอนถ่ายนี่ถ่ายเผื่อมาเลยเกินนะกลัวไม่ดีนะ ปึ๊บอย่างนี้เห็นนะครับ ตอนขยับให้มันนิ่งนิดหนึ่งครับนิ่งนิดหนึ่ง แบ่งฉากลบส่วนหน้าออกไป ปึ๊บนิ่งนิดหนึ่งปึ๊บพอถึงจุดนี้แล้วก็นิ่งนิดหนึ่งโอเคครับ แล้วก็แบ่งฉากครับลบไปครับ จึกซีนนี้โอ้จากซ้ายไปขวาเหมือนกันเหรอไม่ได้นะครับจากซ้ายไปขวาเหมือนกันต้องเอาซูมเข้า ถามว่าทำไมเหรอครับเพราะว่าไอ้ช็อตเนี้ยเรา pan จากซ้ายไปขวานะ ซ้ายไปขวาพอถ้าจากซ้ายไปขวาอีกทีหนึ่งมันจะดูงงๆครับเอ๊ะทำไมมึงขยับจากซ้ายไปขวาขยับไปขวาอีกแล้วนะครับเราเอาตัวนี้มาคั่นครับ เอาตัวนี้มาคั่น ตัวนี้ปึ๊บมาคั่นนิดหนึ่ง ปึ๊บเดี๋ยว ปึ๊บมาคั่นนิดเดียว พอครับ เออเอาไปลึกๆหน่อย แหมซูมลึกๆหน่อยมันดูน่ากินนะเราซูมใกล้ๆหน่อย ค่อยๆลดหดลงมาเหลือ2 วิกว่าเดี๋ยวดูก่อน ดูโอเคประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ pan จากซ้ายไปขวาอย่างนี้ปึ๊บ pan ดูกี่รอบเนี่ยโอ้ย pan หลายรอบเหรอ อันไหนสวยกว่าวะอันนี้ไม่สวยหรอก อันนี้สวยกว่านะนี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บพอ ตรงนี้อย่าให้มันสุดมาก ให้มันอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บนะครับแบ่งฉากลบส่วนท้ายออก เสร็จแล้วปึ๊บซูมเข้าไปเดี๋ยวนะดูแป๊บนึงก่อน ปึ๊บโอเคครับใช่ครับมีการขยับจากซ้ายไปขวาเสร็จแล้วขยับจากข้างบนลงมาข้างล่างอย่างนี้ ค่อยๆซูมเข้าไปปึ๊บตรงนี้ ขอดูซิซูมใกล้ๆดีกว่าเฮ้ยใกล้ๆน่ากินกว่าเนาะ <laughs> แหมว่าแล้วก็น้ำลายไหลเว้ย ต้องอาจจะต้องไปซ้ำนะร้านนี้ ปึ๊บอย่างนี้พอครับแล้วก็อุ้ย มือไวปึ๊บนี่ผมมานี่2.5 วิแล้วก็แพนจากซ้ายไปขวา ปื๊ดอย่างนี้ ไม่ต้องสุดให้มันอยู่ตรงกลางจานพอ ตรงจะกลางจานจะสวยสุดนะ ปั๊บนะครับเดี๋ยวดูก่อน จุดเริ่มมันเท่าไหร่4 วิกว่าเราไม่เอาเอา3 2 วิกว่า คร่าวๆก็ได้นะไม่ต้องเป๊ะๆหรอกครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ปิดท้ายปึ๊บถอยออกโอเคเลยครับ ถอยออกถูกแล้ว เดี๋ยวถอยออกสักแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ แบ่งฉากก่อน ลบออกไป ทีนี้ตอนถอยเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ ปึ๊บตอนถอยแบบนี้ มัน ไม่ค่อย smooth อ่ะเอาอย่างนี้เลยดีกว่า ทำให้มัน smooth ขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็เพิ่มเวลานิดหนึ่งปรับความเร็วลดลงนิดหนึ่งครับ ปรับความเร็วลงมาสัก 0.6 ดูสิ นิ่มไหม ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว นิ่มเสร็จปุ๊บอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะปิดท้ายด้วย ถ้าเป็นการเล่าเรื่องอ่ะมันคือการเล่าเรื่องว่าอาหารที่นี่อร่อยนะ นี่เห็นอาหารไหม จานที่หนึ่งน่ากินนะนี่มุมมองอาหารน่ากินน่ากินน่ากิน แล้วเราก็ต้องปิดคลิปด้วย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ก็พิมพ์ตัวข้อความไปแล้วกันนะครับ ว่าชื่อร้าน ไม่รู้นะ พิมพ์ไปก่อน พิมพ์ว่า อาจารย์เปียกโภชนากันได้นะ มันจะได้รู้ครับ ว่ามันเล่าเรื่องมันจบอะฮะ ไม่อย่างนั้นมันมีแต่คลิปอาหารเฉยๆแล้วไงต่อมันไม่มีบทสรุปครับ <laughs> อาจารย์เปียกโภชนาแม่งนึกออกแค่นี้ โบราณมากนะโภชนา <laughs> เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรเรียบร้อย เอาฟอนต์ภาษาไทยนี่แหละ โชคดีนี่ก็ได้ นะครับ เปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ที่ สวยงามแล้วกันนะ เลือกอันที่ไม่ติดรูปเพชรนะ มันจะได้ฟรี โอ้โห ติดรูปเพชรทุกอันเลยเหรอ เนี่ยขอใช้สักอันสิทำง่ายๆก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อันนี้ก็ค่อยๆ fade out ออกนะ ผมมาที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับให้มันค่อยๆค่อยๆมืดออกเนาะตอนออก ออกออกออกจิ้มตอนออกแล้วก็ค่อยๆเลือนหาย ยาวๆหน่อยปึ๊บโอเคครับ ทีนี้ พอเปียกโฆษณาแล้วมันตัวท้ายมันสีดำไม่อยากให้เป็นสีดำอะนะครับ อยากให้เป็นสีอื่นนะ ผมเพิ่ม พื้นหลังมาแล้วกันนะ มาที่ Library แล้วกันครับ หาพื้นหลังสวยๆนะ พื้นหลัง หาพื้นหลังสวยๆหน่อย เฮ้ย อันนี้สวยนี่ กระดาษแล้วกันใส่ไปก่อนแล้วกัน 5ปึ๊บดูนะ นี่ ปึ๊บ อันนี้ก็ใส่ภาพเคลื่อนไหวแล้วกัน ค่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วกันอุ้ยตอนเข้าตอนเข้าตอนเข้าโผล่ขึ้นมา ตอนออกไม่ต้อง นี่ครับปึ๊บปั๊บ นี่ ง่ายๆนะ จะทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวด้วยก็ได้นะตัวหนังสือมันเคลื่อนไหวหน่อยก็ได้ ทำง่ายๆเลย keyframe เอาเลยก็ได้ ก็ keyframe เอา ง่ายๆด้านหน้านี้เอาให้มันเล็กลงก่อน จึง เล็กหน่อยเล็กหน่อย นะจึงค่อยๆโผล่ขึ้นมา โอเค นี่เรียบร้อยครับ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ export ไปใช้งานได้เลยนะครับ จึง นำไปปรับใช้ดูนะครับอาจารย์เปียกสอนได้ทำครับ